เวลานั่งสมาธิแล้วมันปวดขานะวิธีการแก้ง่ายมากเลย กดหัวเข่าลงแล้วก็ก้มลงไป นะขาชาขาปวดอะไรเงี้ยกดหัวเข่าแล้วก้มหัวลง นะ ถ้าถึงถ้าถึงพื้นก็แปลว่ายังไม่แก่ <laughs> ถ้าไม่ถึงพื้นก็แปลว่าแก่แล้วแค่นั้น นะก็ครั้งสองครั้งก็หายแล้ว นะอยู่กับมันให้ได้นะ <laughs> ความปวดเนี่ย ทุกขเวทนาทั้งหลายเนี่ยนะ ฝึกเอาไว้เวลาเราเจอทุกข์อย่างอื่นมันจะวางใจได้ง่าย อย่างสายอาจารย์โกเอนก้าเนี่ยนะ นั่งกันทีชั่วโมงสองชั่วโมง อยู่กับทุกเวทนาด้วยใจที่เป็นอุเบกขาเนี่ยเขาฝึกกันอย่างนั้นให้ดูเวทนา อันนี้คนที่เปิดอยู่กับเวทนาแล้วมีสติสมาธิ รู้จะรู้ถูกที่ถูกทางก็คือ อยู่กับเวทนาแต่ว่าไม่ไปวุ่นวายกับเวทนานั้นก็กลายเป็นว่าพาให้จิตสงบขึ้นมาทันที นะเวทนานั้นก็เป็นอารมณ์กรรมฐานอย่างหนึ่ง หลายคนก็ ติดอกติดใจ เมื่อไปนั่งแล้วมันก็สงบดีนะ คนถึงได้ถึงขั้นฌานอย่างเงี้ยนะ พอได้ฌานก็ชอบอกชอบใจติดอกติดใจ อยากจะไปบ่อยๆคนที่นั่งปวดแทบตายก็เข็ดหลาบ <laughs> ไม่ไปอีกเลยบางคนเป็นอย่างนั้น แต่จริงแล้วเวทนานี่ เป็นองค์ประกอบอย่างหนึ่งของชีวิตนะเป็นขันธ์ขันธ์หนึ่ง นะเรียกว่าเวทนาขันธ์นะ นะเพราะในตัวเวทนาขันธ์นี่ยังไงเราก็หนีไม่พ้นนะ นะสุขเวทนาทุกขเวทนาอุเบกขาเวทนานะ เราจะเรียกเต็มศัพท์ก็คือ อทุกขมสุขนะอทุกขมสุขเวทนาก็คือ ตัวความรู้สึกในอารมณ์ ที่มันไม่ใช่ทั้งทุกข์ไม่ใช่ทั้งสุขนะ มันใครมีทุกขเวทนาเกิด ต้องถือว่าโชคดีนะ นะโชคดีตรงไหนตรงที่จิตไม่ไม่วุ่นวายไปเรื่องอื่นเลยนะถ้าเรารู้ถูกที่นะ นะจิตมันจะ จ้องอยู่ที่เวทนานั่นแหละไม่ไปไหนมาไหน นะ ถ้ารู้ไปถูกที่เป็นยังไงพอเวทนาเกิดก็จะปรุงต่อละ จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือเปล่า คือนั่งนานกว่านี้จะ มีอันเป็นไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้แปลว่ามันรู้ไม่ถูกที่ เนี่ยถ้ารู้ถูกที่นะเวทนานั้นกลายเป็นอารมณ์กรรมฐานนะ ในทุกเวทนานี่ไม่น่าห่วงอาตมาว่านะ ที่ครูบาอาจารย์ท่านกลัวกันมากๆคือสุขเวทนานะ ติดสุขแก้ยากกว่าติดทุกข์นะ เวลาปฏิบัติไปสักระยะหนึ่งมันจะเริ่มมาแล้วไอ้ตัวสุขเวทนานะโดยเฉพาะถ้า บางคนที่มีสมถะเป็นฐาน ก็จะไปอยู่กับฌานแล้วทีเนี้ยนะพอเจอฌานสุขเข้าเนี่ยโอ้ยมันสุขไปทุกขุมขนนี่นะ ติดอกติดใจอย่างนั้นมันไม่อยากไปไหนละ นะหรือถ้าเป็นวิปัสสนาก็เขาเรียกเจอวิปัสสนูกิเลส นะไอ้วิปัสสนูกิเลสนี่ มันสุขมหาศาลจริงๆนะ นะมันไม่ใช่ธรรมดา นะไม่ใช่แค่สุขบางทีมีอย่างอื่นมาด้วยไปเที่ยวรู้เที่ยวเห็นอะไรแปลกๆขึ้นมา มันน่าติดนะ นะถ้าไปอ่านประวัติครูบาอาจารย์หลายท่านติดอยู่อย่างนี้แหละนะ อย่างถ้าเราไปอ่านประวัติหลวงตามหาบัวเห็นว่าโอ้หลับตาก็เห็นดวงสว่างอยู่ข้างในนะ เพชรอยู่ตั้งหลายปีนะหลวงปู่มั่น นะดุแล้วดุอีกก็ไม่ยอมละสักทีนะเพราะอะไรเพราะจิตมันชอบ นะครูบาอาจารย์หลายท่านก็เป็นอย่างนั้นนะ ก็ต้องเรียนรู้จากสุขนั่นแหละ พออยู่มันนานเข้านานเข้าแล้วมันจะเริ่มสงสัยขึ้นมาเองเอ๊ะแล้วยังไงต่อ เนี่ยมันแค่นี้เองเหรอแล้วจะไปยังไงต่อก็จะพอเริ่มสงสัยนี่มันจะเริ่ม ปัญญาก็จะเริ่มค้นเข้าไปละนะค้นเพื่อที่จะละจะวาง อยู่เหนือความสุขนั้นนะ ไอ้ตัวกามสุขนี่แล้วก็ติดกันจะตายกันอยู่แล้วนะ สุขจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ย นะไปเจอฌานสุขหนักยิ่งกว่านี้ซะอีกนะเหมือนยาเสพติดทางจิตวิญญาณนะ นะหลายคนติดจนตาลอยอ่ะนะมาเท่าที่อาตมาเคยเจอมานะ พอนั่งคุยกับเราอย่างนี้นะพอถ้าเจอคำพูดที่ไม่ถูกใจหน่อยจิตมันหลบแวบเข้าไปในฌานเฉยเลย นะปิดสวิตช์เลยไม่รับรู้อะไรทั้งนั้นนะคุณ นะกลายเป็นไปสร้าง โลกของตัวเองไว้ <laughs> นะไม่ยุ่งกับโลกเลยทีนี้ คนชนิดนี้เคยเจอมาแล้วเจอมาหลายคนแล้วด้วยนะ กว่าจะแก้หลุดได้นี่ ใช้เวลาเป็นเดือนๆบางที นะถ้าเขาเชื่อนะถ้าเขาไม่เชื่อก็ต้องปล่อยแค่นั้นนะ ถ้าเชื่อก็จะบอกว่าเลิกนั่งสมาธิสักเดือนนึงนะ ไปวิ่งออกกำลังกายปั่นจักรยานไปเดินห้าง เราทำความรู้สึกตัวไป นะรู้ว่ากำลังเดินรู้กำลังเห็นรู้กำลังได้ยินอะไรก็ได้ พอทำไปอย่างเงี้ยสักระยะหนึ่งมันจะค่อยคลายออกมาเอง อาการที่จิตติดมันอยู่ในสุขเนี่ยติดอยู่ในสมาธิ นะมันครูบาอาจารย์ทั้งได้กลัวกันนะไอ้ติดสุขนี่แก้ยากกว่าติดทุกข์เนี่ยนะ นะแต่ปัญหาของเราก็คือ มันไม่ค่อยจะเจอสักทีสุขเนี่ยนะ <laughs> มันเจอทุกข์นี่แหละมันสาหัสสากรรจ์กับไอ้ความทุกข์นี่แหละส่วนมากเป็นอย่างนั้น ขอสุขสักหน่อยเถอะมันก็ไม่ให้สักทีนะ สังเกตดูเวลาโยมนั่งสมาธิแล้ว สงบสบายเนี่ยไม่ค่อยอยากจะส่งอารมณ์หรอกเงียบเจ้า <laughs> แต่ถ้าวันไหนเจอทุกข์เข้าหน่อยโอ้ยอยากจะส่งอารมณ์ใจจะขาด เนี่ยบางทีไอ้ความทุกข์เนี่ยมันไม่ใช่แค่ปวดแข้งปวดขานะมันเจอพิสดารพันลึกเนี่ยไอ้ความทุกข์เนี่ย เหมือนกระดูกจะหัก เหมือนท้องจะระเบิดออกมาอะไรเงี้ยนะบางทีมันเจอหนักขนาดนั้นนะมันปวดหัวจน เหมือนหัวจะระเบิดเงี้ยนะ <laughs> มันรุนแรง บางคนเจอทุกข์แรงๆนี้เข้าโอ้ยทุรนทุราย นะอาตมาเคยไปเจออยู่เคสหนึ่ง นะตอนนั้นไปที่เชียงรายนะ คืนนั้นนะนั่งสมาธิ แล้วมันแปลกก็ มันมีอาการเหมือนมีเข็มเสียบไปทั้งตัว จืดจัดจืดจัดอะไรก็ไม่รู้ นอนไม่หลับทั้งคืนคืนนั้นนะ เหมือนมีเข็มเนี่ยเสียบอยู่อย่างเงี้ยทั้งตัวพอจะเคลิ้มเคลิ้มผวาขึ้นมาเคลิ้มผวาขึ้นมา เอ๊ะมีความรู้สึกไอ้ภาวะนี้เราไม่เคยเจอไม่ใช่สภาวะที่ที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย นะพอตื่นเช้า นะก็โยมที่รู้จักคุ้นเคยกันดีก็มาหา ก็มาเล่าให้ฟังนะเมื่อคืนเนี่ยโอ้โยมทรมานมากเลยเหมือนเข็มเสียบไปทั้งตัว นะ แล้วคิดถึงอาจารย์เหลือเกินเมื่อคืนนี้อยากจะพูดถามสภาวะนี้เป็นอะไร มาก็คิดอยู่ในใจกูว่าแล้ว <laughs> ทำไมมันเป็นอย่างนี้ สมัยก่อนนี่มันชอบเป็นลิงก์กับจิตชาวบ้านเขา เวลาเขาคิดถึงมันส่งมาถึงเราละนะ ยิ่งเวลาโยมเจอทุกขเวทนาแรงมาละ โผล่ที่เราแล้วมันรู้สึกได้เองนะมันก็เลยเป็นเรื่องแปลกไอ้เรื่องพวกนี้ มัน มันไม่มีกล่าวไว้ในคัมภีร์ไหนทั้งนั้นอันนี้เป็นประสบการณ์ ช่วงหลังมันค่อยชั่วหน่อย ไม่ค่อยจะรับรู้อะไรกับใครเขาทั้งนั้นใครจะเป็นอะไรก็ช่างหัวมึงละทีนี้ตัวใครตัวมัน นะบางคนมันเจอเวทนาพวกนี้มันเป็นเรื่องของวิบากขันธ์ วิบากผลแห่งกรรมเก่านั่นแหละที่มันกำลังตามส่งผล เวลาเราปฏิบัติเนี่ย นะเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ไอ้เจ้ากรรมนายเวรของจริงก็คือตัวผลแห่งกรรมที่เราทำนี่แหละ นะเขาจะเริ่มทยอยมาแล้วนะ นะส่งผลนะทวงหนี้อุตลุดตอนนี้นะ นะเวทนาจะแรงผิดปกตินะทั้งทางกายทางใจนะ บางคนเหมือนผีบ้าเลยบางคนเพี้ยนเป็นเดือนๆบางคนเคยเห็นมานะวัดวังหินนี่แหละนะ ปฏิบัติอยู่ดีๆนะ มาปฏิบัติที่วัดเป็นประจำ มีคอร์สที่อะไรกับโผล่มาทีวันดีคืนดีก็ เอาเพี้ยนขึ้นมาดื้อๆนะคุยกันไม่รู้เรื่อง นะพระนั่งประชุมกันอยู่อยู่โผล่มานั่งอยู่ข้างพระโยมผู้หญิง มายังไงโยมเนี่ย นะเห็นอาการแปลกๆแล้วพอพูดคุยสอบถามก็ เริ่มรู้ว่าอ๋อนี่มีอาการ มีอาการเพี้ยนเกิดขึ้นนะซึ่งบางคนมีอย่างนี้นะมันเป็นปกติ นะก็คือบางคนมีพื้นฐานของความมีอาการทางจิตเวชอยู่แล้วพูดง่ายๆแต่ไม่ได้ไปหาหมอไม่เคยไปรักษา นะพอภาวนาไปมันจะเริ่มพิสดารแล้วทีนี้เริ่มเห็นนิมิตแปลกๆเริ่มรับรู้อะไรพิสดาร สิ่งบางทีสิ่งที่พระที่รู้ที่เห็นนะมันเป็นเรื่องของภาพหลอน นะที่มันเกิดขึ้นสำหรับคนที่มีอาการทางจิตเวชก็เริ่มมีอาการเพี้ยนแต่รายนี้ไม่ใช่ แปลกมากบทจะหายหายดื้อๆ ไม่ไปหาหมอที่ไหนนะ บทจะหายหายเอาดื้อๆนะจึงได้รู้ว่าอ๋อนี่วิบากกรรมเวลามันส่งผลนี่มันประหลาดจริงๆนะ นะมันเป็นอจินไตยเรา ไม่สามารถที่จะไปคาดคิดได้ว่าเคยทำกรรมอะไรมาก่อนทำไมถึงเกิดมาถึงเป็นอย่างนี้ทำไมบางช่วงถึงมีสภาวะอะไรแปลกๆอย่างนี้นะ แล้วเราไปสังเกตดูทีบางทีเป็นอย่างนี้จริงๆนะ นะพอถึงช่วงเดือนนี้จะต้องป่วยอย่างนี้นะ ตลอดทั้งปีนะมันจะมีช่วงที่จะต้องซวยจะต้องป่วยจะต้องไปเจออะไรแปลกๆแรงๆนะแม้ไม่ปฏิบัติก็เจอนะ แต่ที่พอเราปฏิบัติไปจะเริ่มสังเกตเห็นแล้วเอ้ยมัน มันไม่ใช่อาการปกติแต่เป็นอาการของวิบากกรรมที่ส่งผล นะยิ่งปฏิบัติยิ่งเห็นชัด ยิ่งเกิดทีขึ้นทีขึ้นทีขึ้นเนี่ยนะ มันเป็นวงจรเมื่อก่อนที่เราไม่ปฏิบัติเนี่ยมันมันกว้างนะมันไหลไปตามกระแสของปฏิจจสมุปบาท คือกระแสของทุกข์อยู่ตลอด ยาวไม่รู้เรื่องรู้ราวไม่มีสติสัมปชัญญะ แต่พอเริ่มมีสติสัมปชัญญะเนี่ยไปตัดวงจรนี้สั้นลงสั้นลงสั้นลง มันยิ่งเกิดทีทีนี้ความทุกข์เนี่ยแปลกมาก ทีหนักๆเข้านี่มันหมุนติ้วติ้วเราเคยได้ยินสำนวนนี้หลวงหลวงตามหาบัวพูดบ่อย มันหมุนติ้วติ้วอยู่ข้างในมันเห็นมันวิ่งเหมือนกับคนที่ เหยียบคันเร่งรถยนต์สักสองสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ไอ้ที่เคยเกิด ตลอดทั้งปีหรือเดือนนึงเคยเจอสภาวะอย่างเงี้ย อยู่ๆมันเกิดเพียงเสี้ยววินาทีนะโอ้มันรุนแรงข้างในเนี่ยมันโลกจะระเบิด นะเป็นอย่างนั้นเวลาเราภาวนา นะเพราะฉะนั้นก็ไปศึกษาสังเกตเอาแต่ว่า ไม่ว่าจะเวทนาแบบไหนก็แล้วแต่นะจะสุขเวทนาทุกขเวทนา หรืออุเบกขาเวทนาทางทั้งทางกายทางใจที่มันเกิดขึ้นนะ ถ้าเรา ระลึกรู้ได้ว่ามันเป็นเพียงแค่อารมณ์ ให้มีให้สติสัมปชัญญะเข้าไประลึกรู้อยู่แค่นั้นเนี่ยนะ มันก็จะไม่วุ่นวายแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม คิดว่าเป็นความโชคร้ายเป็นความซวย เป็นความโชคดีของเราเราประพฤติดีปฏิบัติชอบจึงมี สภาวะที่วิเศษเกิดขึ้นเลยถ้าไปปรุงแต่ง หลงจมอยู่กับมันอย่างนี้นะทีนี้ยาวถูกมันลากยาวอยู่นะ ในเวลาปฏิบัตินะ จมอยู่กับความคิดความปรุงแต่งอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหนมาไหนวนเวียนอยู่อย่างนั้นนะ พักใหญ่ๆพักใหญ่อาจจะเป็นเดือนบางคนอาจจะเป็นปีนะ บางคนติดสุขอยู่ติดอยู่เป็นปีๆนะติดวิปัสสนูกิเลสเนี่ยปีสองปีไม่ไปไหนมาไหน บางคนติดอยู่ทั้งชาติข้ามไม่ได้เลย นะพอถึงจุดนี้ทีไรติดตายอยู่แค่นี้แหละถอยหลังไปอีกแล้วอย่างเงี้ยนะ พอขึ้นมาใหม่ก็เจอไอ้นี่อีกแล้วแล้วก็ติดอยู่แค่นี้แล้วก็ถอยไปอีกแล้วอย่างนั้นไม่ไปไม่มา นะถ้ามันไม่ผ่านก็แปลว่าชาตินี้ทั้งชาติอย่าไปหวังมรรคผลนิพพานอะไรที่ไหน มรรคผลนิพพานฌานสมาบัติอะไรเกิดไม่ได้ทั้งนั้นนะ นะเวลาเจอนะแต่ถ้าผ่านไปได้เลยแปลว่าเราสามารถที่จะ ประพฤติปฏิบัติให้บรรลุมรรคผลได้นะตัววิปัสสนูกิเลสนั้นเป็นเครื่องวัดจิตอย่างหนึ่ง ถ้าเจอแล้ว นะวางใจกันไปได้อย่างถูกต้องเพียงเป็นผู้เพียงเป็นผู้ รู้ผู้ดูเฝ้าสังเกตการดูอยู่เฉยๆได้นะนะอันนี้อยู่ไม่นาน นะเดี๋ยวก็เดินหน้าไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าเกิดว่าบางคนไม่มีพื้นความรู้อะไรพวกนี้อยู่เลย ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรรู้แต่ว่ากูเป็นผู้วิเศษขึ้นมาเอาดื้อๆอย่างเงี้ยนะ นะถ้าเกิดรู้สึกงี้ขึ้นมานะทีนี้มันจะเขาเรียกว่าเจอปปัญจธรรมแล้วทีนี้ตัณหามานะทิฏฐิครอบงำ คิดว่าตัวเองบรรลุมรรคผลแล้วเนี่ยคนหนักขนาดนั้นนึกนึกว่าตัวเองพระอรหันต์แล้ว นะใครจะพูดจะว่าไงไม่เชื่อไม่ฟังทั้งนั้น นะคนชนิดนี้เจอมาเยอะเหมือนกัน ทั้งพระทั้งโยมนะ นะไปเที่ยวคุยหมดกิเลสแล้วเป็นพระอรหันต์แล้วบอกก็ไม่ฟังนะบางทีถ้าเราไม่ใช่ครูบาอาจารย์เขาหรือถ้าไม่เจอครูบาอาจารย์ที่ตีแรงๆเนี่ยนะ ด่าแรงๆทำอะไรแรงๆเนี่ยครูบาอาจารย์ของท่านนะก็โถนขว้างนะ ก็โถนบนน้ำหมากเลยขว้างกระจายเลยนะพอขว้างปุ๊บโทสะเกิดต้องได้รู้ว่าตัวเองยังมีกิเลสอยู่ นะพอถูกด่าแรงๆเข้าโทสะเกิดขึ้นมาอ้าวกิเลสยังมีอยู่นี่หว่าอย่างเงี้ยนะยังไม่หมดกิเลส เนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะ นะเพราะฉะนั้น ดูไปศึกษาไปเรียนรู้ไปทำความเข้าใจไป ก็จะค่อยๆเข้าใจขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อย ต้องบอกว่าเรื่องการภาวนาเนี่ยมันเป็นเรื่องยากที่จะอธิบายจริงๆมันแสนเข็ญต่อให้อาตมานั่งพูดให้ฟังฟังดูก็สนุกดีหรอก แต่ถ้าเราไม่มีประสบการณ์ตรงมันไม่มีทางเข้าใจ มันเวลาเราฟังธรรมหลวงพ่อหลวงปู่ทั้งหลายท่านมาเทศให้เราฟัง นะพูดถึงเกี่ยวเรื่องการภาวนานะ มันไม่รู้เรื่องบางทีอะ ฟังได้อยู่ฟังสนุกดีแต่ว่าฟังแล้วเกิดความศรัทธาเลื่อมใสดี แต่ไม่เข้าใจนะ มันไม่มีทางเข้าใจนะโดยเฉพาะเวลาเราภาวนาไปเนี่ยต้องการไอ้ที่มันจะอยู่เหนือบุญไป นะบุญก็พาให้ยึดอยู่อย่างนี้แหละพาให้เวียนว่ายตายเกิดยึดถือกันอยู่อย่างนี้แหละ นะ หลงบุญบ้าบุญแบกบุญก็อยู่อย่างนั้นนะ มันได้แค่นั้นนะ นะแต่ถ้าเกิดว่าเราภาวนาไปเนี่ยทำบุญหนักกว่าเดิมอีกแต่ว่าไม่เอาบุญนะ ทำแต่ไม่เอานะ นะทำแล้วก็วางลงทำแล้วก็วางลงแค่นั้นทำแล้วก็ไม่ยึดถือ นะทำบุญก็ไม่ได้ปีติยินดีอะไรเหมือนเมื่อก่อนนะ รู้ว่าเป็นความดีที่ควรทำก็ลงมือทำแค่นั้นแหละ ทำแล้วก็ไม่เอาด้วยนะ มันจะได้ผลบุญเมื่อไหร่ก็ไม่สนใจด้วยนะทำแล้วก็จบแล้วถ้าเราเป็นประโยชน์ก็ลงมือทำไม่เห็นว่าเห็นว่าไม่มีประโยชน์ก็ไม่ทำ แค่นั้นต่อให้ใครมาชวนทำขนาดไหนก็ไม่เอาอย่างนี้นะหรือถ้าจำเป็นต้องทำก็ทำด้วยความรู้ทำด้วยความเข้าใจไม่ไปยึดไปถือเอาไว้ ไม่ไปวุ่นวาย นะนักภาวนาก็เป็นอย่างนั้น เรารู้ดีว่าไอ้ที่จะเป็นบุญสูงสุดจริงๆก็คือการเจริญสมถะวิปัสสนานี่ นะเนี่ยบุญสูงสุด บุญคือการขัดเกลาจิตใจตัวเองให้สะอาดบริสุทธิ์มากขึ้นไปเรื่อยๆนะขัดเกลาขันธสันดานตัวเองนะให้ เป็นผู้มีสันดานบริสุทธิ์มากขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้นะอันนี้คือคือบุญของจริง นะเป้าหมายจริงๆที่พระเจ้าได้สอนเอาไว้อย่างนั้นเอง นะอันนี้ก็ฝากไว้ให้โยมได้ได้คิดกันนะวันเวลาเจอเวทนา อย่ากลัว นะมันยังไงมันก็กลัวนะ มันจะรู้สึกระแวงไว้ก่อนแล้ววันนี้กูจะปวดอีกหรือเปล่าว่า พอห้านาทีสุดท้ายเนี่ย มันแทบจะขาดใจตายเลยนะเป็นนาทีนรก นะแล้วร่างกายนี่ก็แปลกนะจำได้ด้วยนะนั่งมากี่นาทีแล้วนะว่านั่งสี่สิบนาทีอย่างเงี้ย ถ้าผ่านไปสามห้านาทีมันรู้ละใกล้จะหมดเวลาเริ่มมาแล้วปวด <laughs> ถ้ามันเป็นเรื่องแปลก เริ่มปวดไปแล้วทีเนี้ย ทุรนทุรายวุ่นวายกับไอ้ห้านาทีสุดท้ายนั่นแหละ มีบางคนเคยเล่าให้ฟัง ตั้งนาฬิกาผิด นะคิดว่าตั้งไว้ชั่วโมงหนึ่ง ด้านกดไปสองชั่วโมง มันก็แปลกนะร่างกายผ่านไปผ่านไปชั่วโมงสี่ห้านาทีถึงเริ่มปวด <laughs> ทุกทีนี่สี่ห้านาทีก็ปวดแทบตายแล้ว นะอันนี้มันเรียกว่าหลอกสมองนะ หลอกสมองให้มันรู้สึกว่ามัน ยังไม่ไม่ถึงเวลาอย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้ก็มี หรือไม่ก็เวลาที่สุขเวทนามันเกิดเนี่ย จิตมันสงบสบายเนี่ยโอ้ยนั่งชั่วโมงไม่อยากจะออกสองชั่วโมงก็ยังรู้สึกว่านั่งต่อได้ไปเรื่อยๆนะ นะถ้าทุกเวทนาเกิดนี่ ห้านาทีก็เหมือนกับนั่งไปชั่วโมงนึงแล้วเมื่อไหร่จะหมดเวลาสักทีนะ นะเอาเข้าจริงเวลาจริงก็ไม่เคยมี นะ <laughs> เวลาจริงก็ไม่เคยมีหรอกอยู่ที่ว่าสุขหรือทุกข์แค่นั้นเอง นะเวลาในนรกนี่ มันยาวนานเหลือเกินนะเราจะรู้สึกกันนะกี่กับกี่กันตกนรกไปกี่กับเงี้ยนะ กี่อสงไขยบางทีนะเพราะเนี่ยดูสภาพใจของเราแล้วกันเวลาทุกเวทนามันเกิดเนี่ย โอ้ยมันยาวนาน นะสุขเวทนาเกิดมันแป๊บเดียวเหมือนคนขึ้นสวรรค์เนี่ยมันเวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินแป๊บๆอ้าว พ้นจากภาวะของเทวดาซะแล้วไปเกิดในภพภูมิใหม่อีกแล้ว จริงๆแล้วเวลาเนี่ยเป็นเรื่องสมมติอย่างหนึ่ง นะเป็นเรื่องอยู่ที่จิตของเราทั้งนั้นนะนะ จะให้เวทนามันหลอกใจแค่นั้นเอง มันนะเอามันเป็นเครื่องมือในการฝึกจิตตัวเองนะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน